ไอติมพริษฐ์ วัชรสินธุ
โพสต์ Facebook ค่ะ
เอาล่าสุดเลย
หัวข้อก็อย่างที่เมื่อกี้เราโปรยไปนะคะ คุณไอติมโพสต์ในหัวข้อพรรคประชาชนไม่เคยเกรงใจใคร และไม่เคยไว้วางใจรัฐบาลแพทองธาร
อืม
แต่การเปลี่ยนรัฐบาลต้องไม่แลกกับการบ่อนทำลายหลักการประชาธิปไตย
อืม
คุณไอติมเนี่ยโพสต์ว่าในฐานะพรรคแกนนำฝ่ายค้านที่ไม่เคยหวังจะร่วมรัฐบาลหรือต้องอกหักจากการร่วมรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมา
อืม
ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยในสภาชุดนี้
อืม
ผมยืนยันว่าพรรคเราทำงานเต็มที่ในการตรวจสอบรัฐบาลและปกป้องผลประโยชน์ประชาชนไม่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือพรรคไหนจะเป็นรัฐบาล
อืม อืม
เมื่อเราเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านพรรคเราเห็นตรงกันว่าอาวุธที่เราเลือกใช้ในการตรวจสอบรัฐบาลจะต้องมุ่งสู่การป้องกันความเสียหายและการเรียกร้องความรับผิดชอบจากรัฐบาลต่อความผิดพลาด
อืม
แต่อาวุธดังกล่าวต้องไม่หันกลับมาทำลายหลักการประชาธิปไตยหรือสร้างความชอบธรรมให้กับอาวุธที่เสี่ยงจะถูกใช้ตามอำเภอใจอย่างไม่เสมอภาคกับทุกฝ่าย
อืม
ในส่วนของสภาคงไม่มีใครปฏิเสธว่าเราได้พยายามใช้ทุกกลไกตรวจสอบของสภามาโดยตลอด และจะยังคงใช้ต่อไป
อืม
ทั้งกลไกกระทู้สดกลไกกรรมาธิการและรวมถึงกลไกการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เราจะมีการเตรียมใช้อย่างแน่นอน
ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ
แม้เราเห็นว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระควรมีกระบวนการได้มาและกลไกถอดถอนที่ยึดโยงกับประชาชนมากกว่าปัจจุบัน
อืม
แต่เราไม่เคยปฏิเสธกลไกตรวจสอบของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระทั้งหมด
ถ้า
ถ้าเป็นเรื่องทุจริตซึ่งมีนิยามที่ชัดเจนทางเราเห็นว่าผู้มีอำนาจจะต้องมีความรับผิดชอบทางกฎหมาย
อืม
และการใช้อาวุธของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเป็นช่องทางที่เราต้องดำเนินการ
อืม
เช่นการยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยกรณีที่มีการแทรกแซงการจัดสรรงบประมาณเพื่อประโยชน์ส่วนตน
อืม
อย่างเช่นการตรวจสอบคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานกรณีงบสภา
อืม
การยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนจากการถือหุ้น
อืม
อย่างเช่นการตรวจสอบคุณศักดิ์สยามชิดชอบกรณีหุ้นบุรีเจริญ
อืม
การยื่นปปช.เรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จซึ่งอาจจะเป็นปลายทางของการตรวจสอบคุณแพทองธารชินวัตรเรื่องตั๋ว PN หลังจากที่เราไปยื่นที่กรมสรรพากรเรียบร้อยแล้วตามประมวลรัษฎากร
อันนี้คือทุจริตเนี่ยดำเนินการเข้มข้น
เรื่องการทุจริต
แต่
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริยธรรมซึ่งต่างคนต่างตีความไม่เหมือนกันทางเราเห็นเหมือนกันกับประเทศประชาธิปไตยทั่วโลกว่าผู้มีอำนาจควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองแทนที่จะกำหนดในบทกฎหมายให้มีใครบางกลุ่มผูกขาดการตีความเรื่องจริยธรรม
และ
เสี่ยงจะใช้เรื่องจริยธรรมมากลั่นแกล้งกันทางการเมือง
อืม
ดังนั้นตั้งแต่เราทำหน้าที่แกนนำฝ่ายค้านเราจึงตัดสินใจหลีกเลี่ยงการใช้อาวุธดังกล่าว
อืม
แม้หลายครั้งอาจจะเป็นประโยชน์ทางการเมืองสำหรับเรา เพราะเราเห็นว่าการสร้างสังคมที่เสพติดการใช้อาวุธดังกล่าวมีแต่จะบั่นทอนหลักนิติรัฐซึ่งจะมั่นคงได้ต่อเมื่อเรามีการตีความกฎหมายที่มีความชัดเจนแน่นอนและการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นธรรมเสมอภาค
ดังนั้น
แม้เราเห็นต่างกันได้ว่าพรรคประชาชนควรเลือกใช้อาวุธใดในการตรวจสอบรัฐบาลที่จะส่งผลดีที่สุดสำหรับประเทศทั้งในเชิงผลลัพธ์เฉพาะหน้าและการสร้างบรรทัดฐานในระยะยาว
และ แต่การตัดสินใจของเราในฐานะพรรคแกนนำฝ่ายค้าน
ไม่เคยมีครั้งไหนที่เราออมมือหรือเกรงใจใครแต่เราใช้มาตรฐานเดียวกันในการตรวจสอบผู้มีอำนาจทุกคน
และต่อไปนี้ว่าใครเนี่ย
สิ่งที่พรรคประชาชนไม่เคยทำคือ วันหนึ่งเลือกไม่เดินหน้านโยบายสำคัญสำคัญเพียงเพราะต้องรักษาผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มแต่อีกวันก็เดินหน้าเต็มที่เมื่อตัดสินใจแยกทางกัน
สอง
วันหนึ่งปิดตาข้างเดียวต่อการทุจริตและความไม่โปร่งใสของฝ่ายเดียวกันแต่อีกวันก็ตรวจสอบเขาเต็มที่เมื่อกลับมาอยู่กันคนละฝ่าย
สาม
วันหนึ่งส่งเสียงสนับสนุนกลไกและกลุ่มคนที่ทำให้รัฐบาลข้ามขั้วตั้งได้สำเร็จแต่อีกวันหนึ่งก็มาพยายามผูกขาดความเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลไว้กับตัวเอง
ว่าใครเนี่ยข้อนี้ และสุดท้าย
ทางผมและพรรคประชาชนยืนยันว่าคุณแพทองธารไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ทางผมและพรรคประชาชนยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ควรได้รับความไว้วางใจที่จะให้บริหารประเทศต่อไป ทางผมคาดว่านายกแพทองธารและรัฐบาลชุดนี้กำลังจะเจอจุดจบทางการเมืองในเร็วๆนี้
แต่ทั้งผมเห็นว่า
การเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีรัฐบาลเกิดขึ้นได้และควรเกิดขึ้นโดยไม่ต้องแลกมากับราคาที่ประชาชนต้องจ่ายในรูปแบบของหลักการประชาธิปไตยที่ถูกบ่อนทำลาย
อันนี้เป็นคุณพริษฐ์ วัชรสินธุ ท่านผู้ชมขณะที่ฝากรัฐบาล วันนี้ประชุมครม.จะมีรัฐมนตรี 5-6 คนเข้าประชุมไม่ได้อย่างที่ทราบกัน
ค่ะ
เพราะมีการเปลี่ยนตำแหน่ง จะต้องรอเข้าเฝ้าถวายสัตย์ในวันที่ 3 กรกฎาคม
กรกฎาคมค่ะ
ตามที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งเนี่ยน้องไบรท์ เดี๋ยวรอดูขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้เริ่มต้นประชุมกันแล้วนะครับทุกผู้ชม นักข่าวก็ไปปักหลักที่นั่นแหละ เดี๋ยวได้รู้กันว่าเป็นอย่างไร อย่างที่ว่า ประเด็นวันนี้เป็นคำร้องเรียนเกี่ยวกับจริยธรรมทางการเมือง อันเนื่องมาจากกรณีคลิปเสียง คุยกับสมเด็จฮุนเซน เราก็ได้แต่ เดี๋ยวรอดู จะเข้มข้นอย่างแน่นอนเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เอา